คอลัมน์ วิสามัญบันเทิง โดยสัน สตอแมน เก็บไว้ใช้ทางการเมือง ผู้นำประเทศและรัฐบาลในปัจจุบันนั้น แม้จะทำดีอยู่แล้ว แต่ยังไม่ดีที่สุด และยังไม่ใช่ผู้นำประเทศตัวจริง ที่จะนำพาประเทศไทยไปสู่ยุคศิวิไลซ์ หลังจากเดือนเมษายนปี 67 เป็นต้นไป ผู้นำที่แท้จริงที่มีหน้าที่ทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำพร้อมกับคณะผู้บริหารใหม่ ในการเปลี่ยนผ่านดังกล่าวนี้ จะเป็นไปด้วยความยินยอมพร้อมใจร่วมกันของทุกฝ่าย และปราศจากความขัดแย้งหรือความรุนแรง เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ ทั้งนี้ยังไม่ขอระบุว่าผู้นำตัวจริงคนที่ว่านี้เป็นผู้ใด บอกได้แต่เพียงว่าเป็นผู้ชาย เป็นคนที่มีคุณธรรมและบารมี เวลานี้อยู่ในประเทศไทย และคนที่เห็นหน้าค่าตากันอยู่แล้ว ครับ ทั้งหมดนี้เป็นคำพูดของคุณวารินบัววิรัตเลิศ หรือโหนวาริน ซึ่งดูด้วยตา สัมผัสด้วยใจ ณ ตอนนี้ก็ยังไม่มีเหตุบ่งชี้อันใดที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปถึงขั้นนั้น อย่างไรก็ตาม เมื่อโหนคนดังทำนายทายทัก จะไม่เชื่อเสียเลยก็กระไรอยู่ ถ้างั้นก็เฝ้าดูกันไปพร้อมๆกับดูกันว่า นักโทษเด็ดขาดชาย นายทักษิณชินวัตร สุดท้ายแล้วจะได้กลับไปนอนบ้าน หรือกลับไปนอนคุก พูดถึงนายทักษิณ วันก่อน เห็นคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ ที่อุตส่าห์บินมาจากพัทลุง เพื่อร่วมวงร่วมสู้ กับคณะเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย โพสต์ การที่คุณทักษิณเคยพูดว่า จะกลับมาอย่างเท่ๆ และไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว ผมไม่เชื่อ และผมเคยประชดว่าถ้าจะมาแบบนั้น ก็ต้องมีพระนำมาละ แต่สุดท้าย คุณทักษิณที่สุขภาพดี แข็งแรง ก็กลับมาสู่อ้อมกอดของมาตุภูมิ และไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว คุณทักษิณทำได้จริง อันนี้เหลือเชื่อจริงๆ ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ แต่ผมขอบอกว่าคุณทักษิณทำให้ผมรักประเทศนี้น้อยลง ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ ผมเป็นนักกฎหมายที่เคยเชื่อระบบนิติรัฐ ตอนนี้ ผมหมดความเชื่อถือต่อระบบนิติรัฐของประเทศนี้ไปแล้ว กรณีของคุณทักษิณอาจทำให้ผมเห็นแก่ตัวมากขึ้น ผมบอกคนที่รู้จักว่า เอาตัวให้รอดเถอะ ประเทศนี้อาจไม่เหมือนเดิม คุณทักษิณทำให้ประเทศผมเปลี่ยนไปจริงๆ ที่ผมทำและคิดอยู่ทุกวัน ก็เพื่อนำระบบนิติรัฐกลับคืนมา ทำเพื่อให้ผมกลับมารักประเทศนี้เหมือนเดิม เหมือนที่ผมเคยรัก ทำได้หรือเปล่า ผมไม่รู้ ก็ เข้าใจความรู้สึกแหละนะ แต่การตัดพ้อทำให้ผมรักประเทศนี้น้อยลง ก็ทำให้ผมค่อนข้างจะผิดหวังในตัวคุณนิพิฏฐ์อยู่ไม่น้อย คุณนิพิฏฐ์เป็นผู้ที่มีทั้งคุณวุฒิ วัยวุฒิ และเป็นนักการเมืองที่ยึดมั่นในอุดมการณ์ จึงน่าจะมีความหนักแน่น ไม่ใช่ผิดหวัง ไม่ได้ดังใจเข้าหน่อย ก็น้อยอกน้อยใจ ผ่านไปลงเอากับประเทศชาติ ทั้งๆที่ประเทศนี้ไม่เคยทำร้ายจิตใจใคร ซึ่งไม่ว่าจะพูดจริงหรือประชด ผมก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควร เพราะคำพูดเช่นนั้น มันบั่นทอนความรู้สึก กำลังใจของคนที่เขาต่อสู้เรียกร้องความเท่าเทียม ยิ่งเฉพาะประโยค ที่ผมทำและคิดอยู่ทุกวัน ก็เพื่อนำระบบนิติรัฐกลับคืนมา ทำเพื่อให้ผมกลับมารักประเทศนี้เหมือนเดิม เหมือนที่ผมเคยรัก ทำได้หรือเปล่า ผมไม่รู้ พูดเพื่อ ถ้าไม่มั่นใจ ก็นอนอยู่บ้านก็ได้ ไม่มีใครว่า แต่เมื่อก้าวขาออกมาร่วมต่อสู้แล้ว ต้องปลุกขวัญกำลังใจให้กับผู้ร่วมอุดมการณ์ได้เชื่อมั่น ฮึกเหิม สำนวนโวหาร เก็บไว้ใช้ทางการเมืองเถอะนะ คอลัมน์ วิสามัญบันเทิง โดยสัน สตอแมน